นักเรียนมาทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ วันนี้วันที่ 27 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2563 วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่
6
ห้องที่ 1 โอเค วันนี้เราจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ กิจกรรมเป็นกลุ่มทดลองด้วยกัน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนได้มาทำกิจกรรมเรื่องการย่อยอาหารซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งในระบบการย่อยอาหารใช่ไหมคะ ข้าว เราทานด้วยอวัยวะอะไรคะ ปากเวลาเราทานข้าวไปที่ไหนอาหาร
ลำไส้
ไปที่หลอดอาหารก่อนใช่ไหมคะมาที่หลอดอาหารนะคะ อันนี้ผู้ชายอันนี้ก็ผู้ชายเหมือนกัน หลอดอาหารแล้วไปที่ไหนคะ
กระเพาะ
ไปที่กระเพาะอาหารภาพนี้ยังไม่ชัดเจนกระเพาะอาหารแล้วไปที่ไหน ไปที่ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็ไปที่ ทวาร ขับถ่ายเป็นอุจจาระต่อไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวทบทวนเรื่องของสารอาหารก่อนนะคะ เป็นเรื่องแรกสารอาหารที่เราเรียนผ่านมาแล้วมีทั้งหมดกี่กลุ่มคะ มีอาหารสารอาหารมีทั้งหมด 5 กลุ่มหรือ 5 หมู่หมู่แรกคือ
โปรตี
นเป็นภาพของอะไรคะ
เนื้อ
สัตว์เป็นเนื้อสัตว์นะคะ หมู่ที่สองคือ
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตาว
ข้
ขนมปัง เผือก
ข้าวโพด
ข้าวโพด มัน มีเยอะแยะมากเลยเอาหมู่ที่สามค่ะหมู่ที่สาม
ผัก
หมู่ที่สามเป็นอะไรคะ
วิตามิน
หมู่ที่สามเป็น ไข
มัน
ไขมันก็จะมีอะไรบ้างคะ
น้ำมัน
น้ำมันทั้งน้ำมันพืชและน้ำมัน สัตว์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไขมันเป็นหมู่ที่สามเอาหมู่ที่สี่คือ วิตามินส่วนใหญ่จะพบที่ไหนคะ
ผลไม้
ในผลไม้และผัก หมู่ที่สี่คืออะไรคะ หมู่ที่สี่ก็คือ
แร่
ก็จะมีเยอะแยะมากเลย และที่สำคัญอะไรที่ทำให้อาหารทั้ง5หมู่นี้สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำทุกครั้งเราต้องกินน้ำเพื่อช่วยให้อาหารนี้ละลายแล้วก็ย่อยง่ายเพราะฉะนั้น เราดูกิจกรรมที่พวกเราจะต้องทำการทดลองในวันนี้นะคะคุณครูมี ข้าว เดี๋ยวขอตัวแทนมารับอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะขอตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งค่ะ สองค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเอาไปเลยค่ะกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม แต่ละกลุ่มเรารู้แล้วว่าใครเป็นหัวหน้ารองหัวหน้าทีนี้ให้เราพิจารณาร่วมกันนะคะว่าอาหารที่คุณครูมอบให้พวกเราบ้วนปากมาดีหรือยังคะ
ดีแล้ว
ดีแล้วนะคะดีแล้วพวกเราบ้วนปากมาดีเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะให้พวกเราได้ทำกิจกรรมดูใบงานดูสิคะใบงานของเรา ใบงานของเรานะคะใบงานเอาโชว์ใบงานหน่อยค่ะ มีใบงานด้วยนะคะดูใบงานใบงานนี้คุณครูตั้งจุดประสงค์ว่ายังไง ให้นักเรียนสังเกตใช่ไหมคะ และอธิบาย การย่อยอาหารใน
ปาก
ปาก อุปกรณ์มีวัสดุอุปกรณ์มีหนึ่งคือ
น้ำ
มีน้ำบ้วนปากได้นะคะสองคือ ข้าวอะไรคะ
ข้าว
ข้าวสุกข้าวสุกข้าวเหนียวสุกนะคะวันนี้ไม่ได้เอาข้าวสวยมานะคะเพราะฉะนั้นวิธีทำยังไง
ค่ะ
เอาหนึ่งเราอ่านในใบงานค่ะหนึ่ง
หนึ่งทุกคน ม้วนปากให้สะอาดและตักข้าวสุกที่เตรียมมาใส่ปากแล้วค่อยๆเคี้ยว
ทุกคนบ้วนปากให้สะอาดเพราะเราบ้วนปากมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แบ่งกันชิม ซึ่งในการชิมนี้เราจะดูวิธีทำคือหนึ่ง อะไรคะ สังเกตว่าขณะที่เราเริ่มเคี้ยวข้าวเป็นยังไง พอเราเคี้ยวด้วยกันครบหมดแล้วเราก็บันทึกใช่ไหมคะ บันทึกใส่ใน แบบบันทึกในตารางในแผ่นที่2นะคะในช่องแรกนะคะ เสร็จแล้วพอเราเคี้ยวข้าวไปนานๆสักประมาณกี่นาที1 นาทีเราก็เขียนอีกครั้งหนึ่งพอเราเขียนเรียบร้อยแล้วทำไงคะ สรุปร่วมกันว่าในการเคี้ยวข้าวไปใช้เวลาเริ่มเคี้ยวกับเคี้ยวไป1 นาทีจะมีรสชาติเป็นยังไง แล้วเรามาตอบคำถามในคำถามข้อที่1ถึงข้อที่6แล้วก็จะให้ตัวแทนกลุ่มนี้ได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะโอเคนะคะ ลงมือทำการทดลองได้ค่ะ นะคะ แบ่งกันเลยค่ะ แล้วก็บันทึกผลนะคะ แบ่งกันนะคะวันนี้กลุ่มนี้มีแค่3 คน ขาดอีก1 คนไม่สบายค่ะ เริ่มเคี้ยว บันทึกเลยค่ะ เลขานุการบันทึกเลยนะคะ
ได้ขอ
หลังจากเคี้ยวไปสักประมาณ 1 นาที
เป็นยังไง เขาลำบาก
เรารู้สึกยังไงเราช่วยกันเราเขียนยังไงเราก็เขียนลงไปเลยนะคะ ตัวหนังสือที่สวยเอาเลขานั่นแหละบันทึก โอเคนะคะ อร่อยมากเลยนักเรียนทำกิจกรรมเยี่ยมมาก
จังไหน จังไหนรสชาติเป็นยังไง
ทีนี้ตอบคำถามค่ะ ตอบคำถามค่ะพอเราบันทึกผลเรียบร้อยแล้วเราก็ตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามนะคะ
หนึ่ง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  อันนี้เป็นเดี๋ยวค่ะ
คำถามกลุ่มที่1ขอให้ตอบคำถามข้อที่3กับข้อที่4ส่วนกลุ่มที่1นี้เป็นข้อที่1กับ2นะคะ โอเคส่วนกลุ่มที่3เป็นข้อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสาวชาชิโนมาจากกลุ่มมหัศจรรย์ค่ะ เคี้ยวข้าวก็จะมีรสชาตินุ่มๆเหนียวๆค่ะ เคี้ยวข้าวเป็นเวลา1 นาที ข้าวเริ่มมีรสชาติหวานมากขึ้นค่ะ
หวานมากขึ้น
ผลการบันทึก เมื่อเริ่มเคี้ยวข้าวก็มีความเหนียวขึ้น รสชาติก็เริ่มหวาน เคี้ยวข้าวเป็นเวลา1 นาทีข้าวเริ่มละลายในปากค่ะ
แล้วกลุ่มเยี่ยมมากเลยพวกเราได้ออกนำเสนอใช่ไหมคะ ปรบมือให้กับตัวแทนแต่ละกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ คุณครูมีสิ่งที่จะให้พวกเราได้ดู โดยให้เราดูทางอะไรคะ ทางสรุปผลนะคะ เรามาดูด้วยกันนะคะ มาดูด้วยกันนะคะ เรียบร้อยแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไง ระบบการย่อยอาหารเป็นยังไงคะต้องผ่านอะไรคะ ผ่านปากผ่านไปที่หลอดอาหารผ่านไปที่ กระเพาะผ่านมาที่ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนัก ทีนี้การรับอาหารแต่ละวันนักเรียนมีความคิดเห็นว่ายังไงเราต้องรับประทานอาหารมากน้อยอย่างไรคะ มากไหมคะ มากเรามาพิจารณากรวยในการรับประทานอาหารขอตัวแทนมาช่วยจับ สื่อให้คุณครูหน่อยค่ะ ขอตัวแทนค่ะพวกเราดูนะคะอันนี้เป็นกลวยในการรับประทานอาหาร ในกลวยรับประทานอาหาร อาหารอย่างแรกที่พวกเราต้องรับประทานวันละเท่าไหร่คะเยอะมากเลยก็คือประเภทอะไรคะ ข้าวและแป้งใช่ไหมคะ ข้าวและแป้งเราต้องรับประทานวันละเท่าไหร่คะ8 ถึง 12 ทัพพี อย่างที่สองก็คือเนื้อสัตว์ไข่แล้วก็เม็ดถั่วแล้วก็งารับประทานวันละเท่าไหร่คะ 6 ถึง 12 ช้อน
2ช้อนกินข้าว
6 ถึง 12 ช้อน อย่างที่ 3 ก็คืออะไรคะ ผลไม้ใช่ไหมคะวันละเท่าไหร่คะ
วันละ 3-5 ส่วน
3 ถึง 5 ส่วนผลไม้รับประทานเยอะตามฤดูกาลเลย นักเรียนไปทำล่วงหน้าแล้วก็เพิ่มเติมคุณครูฝากนักเรียนให้ทุกคนนี้ไปอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ วันนี้หมดเวลาพอดีใครมีปัญหาอะไรเอ่ย
ไม่มี
ไม่มีนะคะ ถ้ามีก็ถามคุณครูได้นะคะ วันนี้หมดเวลาพอดีนักเรียนค่ะกลับห้องได้ค่ะ
นักเรียนไม่ต้องมาลบ ขอบคุณค่ะคุณครู